โอ้เอาอีกแล้วครับท่านพี่น้องโอ้ยแก้ข่าวกันตายหาไปเลยเหนื่อยนี่มันเอาผมกับพุทธอิสระมาชนกันอีกแล้วไอ้ข่าผมไม่ได้ด่าพุทธอิสระเลยแล้วพุทธอิสระก็ไม่เคยด่าผมเลยมันยังเขียน บนคลิปที่ผมด่าว่า พุทธอิสระบอกว่าวัดร่องขุ่นดีแต่เก็บเงินเป็นพุทธบริษัทอาจารย์เฉลิมชัยเลยตอบโต้แบบนี้แล้วแม่ก็คลิปผมที่ด่าไอ้เวรจันไรที่มันลงในเพจผู้ชื่นชอบ ลงในเพจผู้ชื่นชอบของผมมันเข้าไปด่าผมตอนกลางคืน แล้วเสร็จเรียบร้อยเช้ามาผมอ่านผมก็เลยยั่วมันก็เลยสร้างคลิปอันนี้ออกมาด่ามัน ไม่ได้ด่าใครเลยด่าไอ้เวรคนหนึ่งที่มันคิด ว่าผมเป็นพุทธพาณิชย์ซื้อวัดได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพุทธอิสระเลยพี่น้อง ผมไม่เคยด่าพุทธอิสระพุทธอิสระก็ไม่เคยด่าผมบอกไว้ก่อนมึงอย่าเสี่ยมกูให้ชนกันไอ้เวร กูละเบื่อ แก้ข่าวกันอยู่เนี่ย แม่ง เหนื่อยครับ